กินกับแจ่วปลาร้ากับปลากระป๋อง
เรียนมาน้อยก็ต้องทำงานเป็นแม่บ้านแบบนี้แหละ
กับข้าวคนจน ก็เหมาะสมดีนะ ยามกับแม่บ้านกินข้าวกับปลากระป๋องกับแจ่วปลาร้า
แต่มันก็อร่อยดีนะครับ
ก็อร่อยสำหรับคนจนๆอย่างพวกแกไง คนจนอย่างพวกแกเนี่ยนะก็กินได้แค่ปลากระป๋องเท่านั้นแหละ
แต่ว่ามันก็กินอิ่ม เหมือนกับข้าวคนรวยๆนะคะ
ใช่
แต่ว่ามันไม่อร่อยไง พูดกับคนจนอย่างพวกแกเนี่ยนะก็คงไม่เข้าใจหรอก เพราะว่าเกิดมาเนี่ย ก็คงไม่เคยกินอาหารแพงๆคงไม่รู้อะเนาะว่ารสชาติมันเป็นยังไงอะ ฉันว่าฉันไปดีกว่า
อุ๊ยตายละ เอ้า โอ้ยยายอายแกหลบมากินกาแฟคนเดียวอยู่นี่เองเนี่ย ฉันเอาเอกสารให้แกเซ็นเดี๋ยวจะส่งให้ท่านประธานรีบเซ็นเซ็นซะอะ
ดูสิ
ตรงนี้นะเว้ย ร้อนว่าวันนี้อากาศร้อนร้อนอ่ะ อายอาย มันจะมีแรงยกขยะไหวเหรอวะเองเฮ้ยแปลกว่ะเนาะทำไมคุณนายต้องจิตเนี่ยถึงไม่จ้างคนงานเพิ่มก็ไม่รู้เนาะแกว่าป่ะ
ก็นั่นน่ะสินี่เรารู้ไหมว่ามันกินข้าวกับอะไร
อ้าวอายแล้วมันกินข้าวกับอะไรเหรอ
กินกับแจ่วปลาร้ากับปลากระป๋องแล้วคิดดูสิจะเอาแรงที่ไหนมายกของ
อี อี แหยงอ่ะเอาโถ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 น่าสงสารจังเลยเนาะแก เรียนมาน้อยก็ต้องทำงานเป็นแม่บ้านแบบนี้แหละ ใช่ไหมใช่ไหมอาย
ใช่
เออ
นี่พวกคุณสองคนนี่ช่างพูดกันจังเลยนะคะสงสัยจะอยู่ฝ่ายขายกันใช่ไหมคะเนี่ย
ฉันสองคนทำบัญชีจ้ะ
บัญชีนี่ก็ต้องเกี่ยวกับตัวเลขใช่ไหมคะ เอ่อว่างๆเนี่ยรบกวนคุณสองคนนะคะช่วยคำนวณชีวิตของตัวเองบ้างนะคะ
นี่นี่นี่แกหมายความว่ายังไงฮะ
ก็หมายความว่าก่อนที่พวกคุณจะมาว่าคนอื่นอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะ หัดดูตัวเองบ้างนะคะว่าตัวเองอ่ะดีพอแค่ไหนละ
แล้วยังไง
ก็ไม่ยังไงนะคะ เอาเวลาที่พวกคุณสองคนน่ะนินทาแล้วก็ดูถูกคนอื่นนะคะไปแปรงฟันบ้างนะคะระวังนะคะ ปากอ่ะมันจะเหม็นกว่าขยะที่ฉันเพิ่งถือไปเมื่อกี้นะคะ
อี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 
จ้าแค่นี้นะคะ
ขออนุญาตค่ะ
เชิญจ้ะที่ฉันเรียกพวกคุณสองคนมาเนี่ยฉันมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบอาทิตย์หน้าฉันจะเปลี่ยนผู้บริหารคนใหม่เป็นลูกฉันเองส่วนฉันน่ะก็จะพักผ่อนสักที
แล้วระบบงานล่ะคะ
ก็เหมือนเดิมนะ
ว่าแต่ลูกสาวคุณนายต้องจิตเนี่ยนะคะจะใจดีเหมือนคุณนายต้องจิตไหมคะเนี่ย
ลูกสาวฉันนะนะใจดีเหมือนฉันเลยพวกเธอไม่ต้องห่วงหรอก
ค่
อืม
ค่ะ
ะ
เอาล่ะฉันแจ้งให้เธอรู้แค่เนี้ยเธอกลับไปทำงานได้แล้วไป
ค่ะ ไปค่ะเจ๊
ยืนอยู่ทำไมล่ะนั่งสิ
ค่ะ
นี่ลูกสาวฉันคุณใหม่แล้วนี่ก็ลูกเขยสองคนเนี่ยเขาจะมาบริหารงานแทนฉัน
แล้วทำไมถึงไปเป็นยามกับแม่บ้านล่ะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เพราะว่าฉันอะอยากจะทดสอบพนักงานในบริษัทของฉันนะสิ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะแหมมาพอดีอ่ะนั่งก่อนแม่มีเรื่องจะคุย
เออ นี่แม่คะ ที่แม่บอกว่าจะให้หนูไปบริหารงานแทนแม่นะคะ คือหนูอยากจะทดสอบพนักงานก่อนนะคะแม่
แล้วลูกก็จะทดสอบยังไงล่ะลูก
อืม หนูกับพี่เอกคิดว่าจะไปเป็นแม่บ้านแล้วก็ยามค่ะแม่ ทดสอบดูพนักงานก่อน
อืมแม่น่ะนะยกให้แล้วแล้วแต่ลูกอ่ะจะทำกันยังไง
ค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้ผมรู้แล้วว่าพนักงานเราทำงานกันยังไง มีนิสัยยังไง
<laughs> คือว่าฉันน่ะต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าฉันน่ะไม่รู้จริงๆค่ะ
ฉันก็ด้วยค่ะ
คำขอโทษของเธอสองคนน่ะ ถ้าฉันไม่ได้เป็นผู้บริหารน่ะ คงไม่ได้ยินคำพวกนี้แล้วสินะ ฉันว่าเธอสองคนน่ะ หัดทำตัวสมัยนะ เอางี้ไหม ให้พวกเธออะพักงานสักเดือนนึง อยู่บ้านแบบไม่ต้องได้เงินเดือน พวกเธอจะได้คิดด้วยไง ว่าจะใช้ชีวิตต่อกันยังไง
เอ่อคุณต้องจิตคะ ไหนคุณต้องจิตบอกว่าลูกสาวคุณต้องจิตเนี่ยใจดีกว่าคุณต้องจิตไงล่ะคะ
ใจดี แต่เขาอะเลือกที่จะใจดีกับคนที่ทำดี
พวกเธอสองคนทำตามที่คุณใหม่บอกแล้วกัน
ค่ะ